ส้มหยุดเดียว อันนั้นมันแม่สีตางฮัลโหล
ฉันเหมือนเด็กเกิดมาได้เหมือนพลังพิเศษน่ะ
หนวดส้มครับดูเท่ดีอยากเป็นชะนีมีขนก็ไม่บอกอู้ ดูไอ้เจ้าหมวกเอฟกับผู้สาวมัดผมนะมันสวีทกันไม่สนคนแถวนี้เลยอะเขาขี่มอเตอร์ไซค์ชนแล้วมันยังสวีวีวีกันอยู่เลยอะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JASMINNIIIZ นะคะ วันนี้เราจะมาแต่งตัวตามสั่งกันนะคะ คลิปก่อนเนี่ยเราแต่งตัวตัวละครผู้ชายไปใช่ไหมแต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาแต่งตัวตัวละครผู้หญิงกัน ตอนแรกเนี่ยว่าจะมาอัปเดตนะคะเทรนด์ของชุดผู้หญิงแต่คิดไปคิดมาแล้วคงไม่รอดนะคะ คงไม่รอดพวกหัวจันทา หัวจิ้งจอกก้ามทอง red light กางเกงปีกนกอะไรเงี้ยรองเท้าตีนหมีตีนต่างๆ ตีนตุ๊กตาต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่าเออวันเนี้ยก็เลยจะลองเปลี่ยนแนวว่า เราลองแต่งเป็นแบบอะไรสักอย่างไหมอะแต่ว่าจะแต่งเป็นอะไรนั้นนะคะ วันนี้เดี๋ยวตามเข้าไปดูในคลิปนี้เลย แต่ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แต่งตัวตามสั่งวันนี้ แต่งสีส้มยังไงให้ออกมาสวย วิธีเช็คของเราคือไปเดินในโซนแล้วมีคนสนใจเท่ากับรอด และสีส้มชุดในเกม Free Fire มีไหม สีส้มทั้งตัว วันนี้ตั้งแต่หัวจรดเท้า มีแฟชั่นชุดสีส้มอันไหนบ้าง เริ่มจากผมก่อน ผมสีส้มมีทรงนี้นะคะ ส้ม อันนี้ก็ส้มอุ้ยทรงนี้น่ารักแต่ไม่ส้ม เชี่ยทรงนี้ทำไมน่ารักจังอะเซตไหนวะเนี่ยอ๋อเซตนี้อุ้ยทรงนี้น่ารักอะอยากเปลี่ยนต้องเอาไว้รอบหน้าเถอะรอบนี้เราต้องสีส้มทุกคน ผมที่มีสีส้มทรงผมอะไร อันนี้ไม่ส้มไม่มีสีส้มสีส้มมีแค่โอ้อันนี้ก็ส้มอะสามส้มละสามส้มสี่ส้ม อันนี้แดงมีกี่ส้มแล้วแล้วชุดพี่ไม่ได้มีครบทุกชุดเหมือนเมื่อก่อนด้วยอะอันนี้ส้มไหมน้ำตาลไม่ส้มห้าส้มหกส้ม อันนี้เหลืองโอเคนึกว่าส้มหกส้ม อันนี้นับไหมไม่นับเฮ้ยทำไมเรามีหัวจันหัวนี้สีชมพูด้วยหรอทำไมน่ารักจังอะแต่งตัวเป็นสีส้มค่ะ แต่งตัวเป็นสีส้มเป็นเจ้าอาวาสผู้หญิงที่ไหนเป็นเจ้าอาวาสได้บ้าเปล่าชุดที่ขายในร้านพี่จัดชุดไหนแล้วทำไมเอฟเฟกต์มัน delay วะอะหัวส้มไหนบอกว่าส้มแรกๆเหรอส้มแรกๆนี่คือ อันนั้นนะนะอันนี้ก็ส้ม ผมส้มมีไม่เยอะแฮส Free Fire อะไม่เยอะเลยโอ้อันนี้ก็ส้มอ่ะสามส้มละสามส้มสี่ส้ม มีกี่ส้มแล้วแล้วชุดพี่ไม่ได้มีครบทุกชุดเหมือนเมื่อก่อนด้วยอ่ะอันนี้ส้มไหมน้ำตาลไม่ส้มห้าส้มหกส้ม อันนี้ก็ส้ม ผมส้มมีไม่เยอะแฮส Free Fire อะส้มหยุดเดียว อันนั้นมันแม่สีตางฮัลโหล
ฉันเหมือนเด็กเกิดมาได้เหมือนพลังพิเศษน่ะ
ส้มนี้หรอส้มสองนะอันนี้นะโอเคส้มสองแล้วก็เสื้อนะอันนี้ส้มไหมอันนี้ส้มเสื้อนี่ยากละเสื้อส้มอ่ะอันนี้ก็ส้มอันนี้ก็ส้มกระต่ายที่แกว่าคืออันนี้หรอเสื้อส้มอ่ะเสื้อส้มยังมีอยู่เฉยเลยเว้ยก็นึกว่าจะไม่มีเสื้อสีส้มแล้วเอ้ยแต่ใส่แล้วสวยเฉยสีส้มอ่ะนอกจากส้มอันนี้แล้วมีส้มอันไหนอีกเดี๋ยวขอดูก่อนนะอันเนี้ยน่าจะแบบ final แล้วว่าพวกแกน่าจะชอบส้มนี้ละเพราะว่านางสวยเซ็กซี่มีสะดือส้มอันนี้ไม่เอา <laughs> นุ่งส้มห่มสบายอันเนี้ย <laughs> ไม่เอาเหรอ นุ่งส้มห่มสบายแล้วก็ไปนั่งใต้ต้นต้นกล้วย อันนี้ก็ส้มอันนี้อันนี้ไม่ส้มอันนี้แดงอันนี้แดงแค่มันสีแบบอันนั้นเฉยๆน่าจะได้ส้มนั่นแหละส้มกระต่ายส้มกระต่ายจอพี่นี่คือเห็นสีแดงเป็นสีส้มไปแล้วอะเสื้อหายทุกคนหาไม่เจอแป๊บนึงนะเสื้อหายเอ้ยแต่ว่าเสื้อตัวเนี้ยคอลเลกชันเนี้ยน้องไม่ค่อยได้สั่งใช่ไหมตอนนั้นอะที่เราเล่นแต่งตัวตามสั่งกันอะไม่ค่อยได้สั่งใช่ไหมเสื้อตัวเนี้ยไม่ค่อยใส่ไม่ค่อยได้โดนเลือกแต่ก็แปลกเนาะพอมาให้เลือกแบบใส่สีส้มพวกแกก็นึกออกว่าเซตเนี้ยมีสีส้มได้ส้มละ ส่วนกรุงเกรงกรุงเกรงสีส้มไม่มีนะปีกนกส้มยังไม่เข้านะเออมันเคยมีปีกนกเขียวใช่ไหมพี่ไม่แน่ใจว่า ไอ ดี พี่อ่ะตอนนั้นพี่กดไว้หรือเปล่าปีกนกเขียวอ่ะไม่แน่ใจเลยว่ะกางเกงสีส้มกางเกงนักโทษเหรอมันมีส้มที่น่ารักกว่ากางเกงนักโทษไหมอ่ะเดี๋ยวขอดูก่อนเรามาค่อยๆเลื่อนดูแล้วกันถึงแม้ว่าชุดพี่จะมีน้อยนะคะแต่ก็เราก็ยังจะพอช่วยกันเลือกได้อยู่ว่าเราจะใส่ส้มจังไดอู้อันนี้ส้มแบบกางเกงติดตูดกระโปรงส้มจริงๆกระโปรงเซ็ตส้มมันก็น่ารักนะกางเกงส้มกระโปรงส้มกางเกงส้มเอ้ยกางเกงนี้เมื่อก่อนพี่ชอบใส่มากพี่ใส่บ่อยมากถ้าเกิดใครย้อนไปดูคลิปพี่มาก่อนสมัยก่อนจะชอบใส่กางเกงตัวนี้มากไม่ใช่ไม่ใช่ชอบเลยนะชอบถุงเท้ามันมีอะไรส้มอีกอ่ะกรุงเกรง Free Fire ส้มโอ้โหไปเข้าเลย กางเกงนักโทษส้มโอ้ อันนี้เขาเรียกสไตล์เลย วาย ทู เค เหรอนี่สไตล์ วาย ทู เค ไหมหรือยังไงเอาอะไรระหว่างอันนี้ก็ส้มนะไม่ชอบหรอเนี่ยส้มเนี่ยเห็นร่องตูดด้วยเนี่ยเซ็กซี่จะตายไม่เอาหรอเอากระโปรงนะสรุปว่าเป็นกระโปรงหรอกระโปรงก็ได้ก็ได้ถ้าเธอชอบกระโปรงฉันก็จะใส่กระโปรงแต่ฉันไม่ใช่ไม่ชอบใส่กระโปรงนะเพราะว่ามันมันแบบว่ากลัวหวอออกเวลากระโดงกระโดดเวลานั่งเวลานอนเวลาอะไรอย่างเงี้ยรองเท้ารองเท้าที่มีสีส้มอันนี้ก็ส้มนะโอ้โห เพื่อไม่รอดว่ะน่าโดนไอ้นี่แน่เลยชาว Free Fire ชอบใส่รองเท้าแบบโป๊กๆแบบนี้ด้วยไอ้นี้ก็ส้มนะรองเท้าบูทอ่ะอันนี้ก็ส้มรองเท้า tiger รองเท้าเสืออันนี้ก็ tiger ปะฟิลลี่ tiger เอาเสือค่ะมันมีสองเสือดิเสือกล่องหรือเสือตุ๊กตาก่อนเราอะเอาไหนไม่พ้นเสืออยู่แล้วจ้ะเออเอมิลี่มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะมันน่ารักใช่ไหมล่ะเสือตุ๊กตาเสือตุ๊กตาคือแบบเยอะมากอันนี้คือเสือตุ๊กตานะตัวเสือตุ๊กตาอันนี้เสือกล่องมันก็น่ารักทั้งคู่นะมันก็น่ารักคนละแบบอะน่ารักแบบอันนี้หน้าเหลี่ยมอีกอันนึงหน้ามนอะระหว่างแกก็แล้วแต่แกชอบระหว่างแกจะชอบแบบน้องหน้าเหลี่ยมแบบนี้หรือว่าจะเป็นน้องหน้ามนแบบนี้อ่ะโหวตอ่ะงั้นต้องโหวตเดี๋ยวก่อนนะมันมีเปิดโหวตไหมเอ่ยใน TikTok มีฟังก์ชันเปิดโหวตปะไม่มีแล้วมันประเด็นคือคอมเมนต์กันเยอะมาก แล้วพี่จะต้องเอาอะไรดีระหว่างเสือกล่องกับเสือตุ๊กตาให้ไปกดโหวตในทูบง่ายดีเพราะว่าในนี้มันไอ้นี่ใช่ปะมันอ่านไม่ทัน <laughs> มันอ่านแล้วมันดูไม่รู้ว่าอันไหนมันเยอะกว่าเราจะกดในทูบไหมล่ะพี่จัดทันทีโหวตทำที่โหวตนั่นแหละ TikTok มันทำที่โหวตได้ไหมตุ๊กตากับกล่อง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 อ่ะงั้นเดี๋ยวพี่เอาอย่างนี้ละกันไม่ต้องใส่ผู้หญิงมันมีตีนเปล่าที่ไหนละหนุ่มแหม ตุ๊กตากับกล่องอ่ะรองเท้านะเดี๋ยวพี่ทำโพในในแดงนะเพราะว่าในในดำมันทำไม่ได้รองเท้าเสือตุ๊กตาเสือตุ๊กตากับเสือกล่องนะคะทั้งสองเสือนี้น่าต้องทำการ battle กันสรุปคือตุ๊กตา ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเท่าที่เราปิดโหวตไปเนาะตุ๊กตา ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนรองเท้ากล่องเนี่ย สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะแต่เอาจริงๆอ่ะสองคู่เนี้ยน่ารักทั้งคู่เนาะทั้งตุ๊กตาทั้งกล่องนะเราจะใส่แว่นหรือว่าหน้ากากใส่หน้าอะไรไหมจะใส่แว่นอะไรสีส้มอันนี้ส้มอ่ะเลนส์สีส้มอันนี้ผ้าปิดปากสีส้มดำอ่ะได้นะแว่นอันนี้ก็สีส้มสีส้มอันนี้เป็นแว่นแว่นเอล็อกสีส้มนะคะมีแว่นเอล็อกสีส้มแล้วมีอะไรสีส้มอีกอันนี้ส้มไหมอันนี้ก็ส้มเอาแว่นไหนแว่นไหนแว่นนี้หรอแว่นแว่นอันนี้ก็เก๋อยู่นะนะจะเอาอันนี้ใช่ไหมอันนี้นะส่วนใหญ่บอกว่าเอานะหนวดส้มครับดูเท่ดีอยากเป็นชะนีมีขนก็ไม่บอกอู้อ่าใช่หมัดมันมีไหมหมัดที่เป็นสีส้มเอ้ยอันนี้ได้นะเนี่ยอันนี้ส้มชัดเจนเลยแต่ว่ามันเปลี่ยนสีได้หรือเปล่านะอันเนี้ยหมัดไฟกับหมัดไฮบริดเอาหมัดไหนครับเอาหมัดไฟอ่าหมัดไฟได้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 อันนี้นะคะเป็นสรุปชุดที่เราช่วยกันแต่งวันนี้เดี๋ยวจัดจะเอาไปเดินในโซนฟรีสไตล์นะจะเอาไปลองเล่นลองเดินในโซนฟรีสไตล์ดูดูซิว่าจะมีคนสนใจเรามากขนาดไหนกับการใส่ชุดสีส้มทั้งตัวแบบนี้ที่ไม่ค่อยมีใครใน Free Fire เขาใส่อย่างนี้กันเยอะเท่าไหร่อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราลองเข้าโซนไปละกันนะคะไปดูกันว่าจะมีใครสนใจเจ้าชุดส้มของเราชุดนี้หรือเปล่านะคะเฮ้ยเข้าห้องมาเจอคนใส่เสื้อสีส้มเหมือนเราด้วยว่ะเหมือนเจอเนื้อคู่เลยอะเสื้อสีส้มไอ้หนุ่มเนิร์ดคนนี้เขาจะสนใจเราไหมเนี่ยเฮ้ยเขากดท่าเราเฉยเลยทุกคนเอาเอายังไงเอ้ยแล้วใครมันมาทุบหัวพี่จนโตเลยวะเนี่ยโอ้โหสาวๆลุมล้อมว่ะคนนี้สาวๆลุมล้อมว่ะเชื่อเขาจะเลือกใครวะทุกคนถ้าเรามาตรงนี้แล้วเขาจะเลือกเราไหมอ้าวเขาไม่ได้เลือกเราตอนนี้ทุกคนชื่อในเกมพี่ไม่ได้ชื่อ CGG จัสมินนะเข้ามาชื่อจัสมินจริงๆพี่คิดว่าเข้ามาในนี้ไม่น่าจะมีใครรู้จักเราหรอกเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าถ้าเราเป็นคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยจะมีใครสนใจหรือเปล่าว่าจากการวิ่งไปวิ่งมาตรงนี้ค่ะไอ้หนุ่มคนนี้มันเดินตามว่ะก็มีใจว่ะโอ้โหแต่ดูหน้าทุกคนดูหน้าหน้าหน้าจีบตรงไหนวะเนี่ยดูหน้าพี่ก่อนโอ้โหไม่เป็นไรเราหัวใหญ่ทั้งคู่น้องลองกดท่าหัวใจดูดิจะมีใจหรือเปล่าถ้ามีใจก็กดมา เฮ้ยมันมาวิ่งรอบตัวพี่ทำไมเนี่ยมาวิ่งหาเลขหรือไงวะอันนี้เราเข้ามาอีกห้องหนึ่งแล้วนะคะย่านคอชิเวอร์อุ้ยห้องนี้หนุ่มเยอะว่ะโอ้คู่นั้นเขาสวีทกันทุกคนว้ายทำไมคู่นั้นเขาสวีททับตัวกันอย่างนั้นน่ะช่างน่าน้อยใจโอ้ยเธอมีท่านั้นหรอฉันก็มีเหมือนกันนอกจากฉันจะมีชุดสีส้มแล้วฉันก็มีท่านี้เหมือนกันคือทุกคนค่ะดูไอ้เจ้าหมวกเอฟกับผู้สาวมัดผมนะมันสวีทกันไม่สนคนแถวนี้เลยอะเขาขี่มอเตอร์ไซค์ชนแล้วมันยังสวีทวีวีกันอยู่เลยอะทุกคนแต่ดูจากทรงแล้วชุดสีส้มน่าจะไม่ได้น่าสนใจเท่าไหร่นอกจากว่าปักธงของเรางั้นเดี๋ยวเราออกจากโซนก่อนละกันทุกคนรู้สึกว่าไม่มีใครสนใจชุดเราเลยสนใจแต่ปักธงเราปักธงเดี๋ยวนี้มันยังฮิตกันอยู่หรอพี่ก็นึกว่าไม่มีใครอยากใช้แล้วนึกว่าเฉยๆกันละอ่ะทุกคนอันนี้ก็คือชุดที่เราสรุปช่วยกันเลือกในวันนี้นะคะคือแบบช่วยกันเลือกเยอะมากใน TikTok ก็ใน YouTube เนาะก็คือจะมีผมทรงนี้นะคะผมแว่นตาเสื้อกระโปรงและรองเท้าสีส้มทั้งชุดซึ่งชุดเนี้ยเป็นชุดที่เวลาแต่งตัวตามสั่งไม่มีการเลือกเกิดขึ้นใดๆเลยเฮ้ยพี่ว่าโอเคนะเว้ยแต่งตัวออกมาเนี่ยก็น่ารักอยู่นะแต่แค่ไม่ค่อยมีใครใส่สีส้มเฉยๆเดี๋ยวไว้รอบหน้านะคะเราจะแต่งตัวธีมอะไรกันนั้นแล้วก็จะไปทำอะไรที่ไหนยังไงเนี่ยก็เดี๋ยวรอดูละกันเนาะโอเคค่ะทุกคนใครที่รับชมกันจนจบแล้วนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกคนมากๆจ้า ไปแล้วจ้ะ